สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ High Tea with Executive รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบปะพูดคุยกับผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลกันอย่างใกล้ชิด ในบรรยากาศอย่างสบายๆ พร้อมกับจิบชากันอุ่นๆค่ะ เพื่อให้ชาวศิริราชทุกท่านนะคะ ได้รับทราบถึงนโยบาย แนวคิด และได้ทำความรู้จักกับผู้บริหารแต่ละท่านกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคำถามนั้นมีคำตอบค่ะ
ค่ะวันก่อนเปิดเว็บไซต์ของคณะดูนะคะเห็นรายชื่อผู้บริหารค่ะก็เห็นว่ามีตำแหน่งใหม่ๆของรองคณบดีหลายท่านเลยก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นนะคะว่ารองคณบดีเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรแล้วก็ดูแลส่วนงานใดบ้าง
ใช่ค่ะ ดีเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ทุกคำถามนั้นมีคำตอบอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษรนะคะ รองคณบดีฝ่ายบูรณาการศูนย์ความเป็นเลิศอยู่ตรงนี้กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อตำแหน่งใหม่แกะกล่องเลยทีเดียว
แกะกล่องเลยครับ แต่ว่าก็เป็นคนเดิมนะครับ
<laughs> เป็นคนเดิม
ชื่อตำแหน่งอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่แต่เชื่อว่าวันนี้ที่เราได้นั่งคุยกันน่าจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นภาพตามได้นะคะ
ครับ ใช่ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ คุณมิ่งกับคุณต่ายนะครับเชิญมาจิบน้ำชา
ค่ะ
แล้วก็ทานขนมอร่อยๆกันนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
งั้นเราก็
ก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันขออนุญาตรินชาให้กับอาจารย์ยงยุทธ
ครับ โอ้อันนี้รอมานานแล้วครับเชิญเลยครับ
<laughs> หิวก็เลยพอดีเลยนะคะอาจารย์อาหารสุขภาพนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
<laughs> ขนมครีม
ขอบคุณนะครับ
ชาสบายๆ
บรรยากาศดีนะครับ
บรรยากาศดีค่ะริมน้ำ
ริมน้ำนะครับ ผมว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเราได้มีบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะครับได้ให้ทุกคนได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้ก็ขนมรอนานแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ทานขนมไปด้วยได้ไหม
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เห็นคุณต่ายเกริ่นมาว่าเป็นตำแหน่งใหม่
อืม
นะครับผมขอเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเนื้องานของตำแหน่งนี้นะครับมีการดำเนินการมาอยู่แล้ว นะครับก่อนหน้านี้ใน เรียกว่าผู้บริหารชุดเดิมงานตรงนี้ได้ดำเนินการภายใต้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของรองผู้อำนวยการในการที่จะขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศต่างๆที่เกิดขึ้นภายในศิริราชของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ให้มีการเติบโต แล้วก็มีการบูรณาการกัน คำว่าบูรณาการ อาจจะเป็นคำที่ประชาชนหรือผู้ฟังทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชิน
ค่ะ ใช่ค่ะดูลึก
ถ้าเราพูดภาษาง่ายๆนะครับก็คือมาร่วมมือกัน มาทำงานร่วมกันมาจับมือกันถ้าในคณะแพทย์ของเราเนี่ยเราก็เน้น3ด้านที่จะต้องมาร่วมมือกันบูรณาการกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือด้านการศึกษา ด้านงานวิจัย
อืม
และที่สำคัญคือด้านการให้บริการสุขภาพ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ย3ด้านนี้ครับจะเป็น3ด้านที่ศูนย์ต่างๆ center ต่างๆที่เขาให้บริการคนไข้อยู่แล้วเนี่ยครับ เขามีความเป็นเลิศอยู่เราทำไงก็ตามให้ทั้งศูนย์เนี่ยเกิดทั้ง3ด้านเนี่ย เติบโตไปพร้อมๆกัน
อืม
เป็นศูนย์ความเป็นเลิศที่แท้จริง ดังนั้นก็เลยเรียกฝ่ายนี้ว่าเป็นฝ่ายบูรณาการศูนย์ความเป็นเลิศ
อืม อา
ถ้าแปลตรงตัวก็คือผมมีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปทำให้เกิดการบูรณาการ
บูรณาการ
ของศูนย์ความเป็นเลิศ
อาเป็นอย่างงี้นี่เอง
ค่ะ ก็พอจะเข้าใจแล้วก็เห็น
ใจ
ครับ
ภาพมากขึ้นนะคะทีนี้ก็เลยอยากจะถามถึงในภาพรวมค่ะอาจารย์ว่านโยบายหรือสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจจะทำอะค่ะเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ
คราวนี้ต้องเรียนให้คุณต่ายคุณนิ่งฟังก่อนแล้วก็ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ทางนี้นะครับว่า พอเราเรียกศูนย์ความเป็นเลิศขึ้นมาเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียก Excellence Center
อืม
ถ้า ผู้ชมทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมักจะมีศูนย์ความเป็นเลิศเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าทางด้านผ่าตัดต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
การรักษาดูแลเรื่องโรคต่างๆเช่นโรคสมองโรคหัวใจพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดล่ะครับมันจะต้องมีความเก่งของทีมแพทย์ ทีมผู้ให้ดูแลการดูแลรักษาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าตรงนี้มันควรจะยกระดับขึ้นไป
อืม
ให้เป็นศูนย์ต้นแบบ นั่นหมายถึงว่าเป็น Excellence Center หรือศูนย์ความเป็นเลิศที่เป็นต้นแบบ ความเป็นต้นแบบในที่นี้คืออะไรคือการที่ทำให้ Excellence Center ตรงนี้เนี่ยเกิดองค์เรียกว่าการดำเนินการของศูนย์ได้อย่างเรียกว่า ยั่งยืน
อืม
นะครับในแง่ที่ว่าถ้าพูดภาษาง่ายๆนะครับว่าถ้าอาจารย์ท่านนี้ที่เก่งๆคนนี้เนี่ยวันหนึ่งท่านเกษียณหรือท่านที่ไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องงานบริการรักษาต่อ
อืม
ท่านควรจะมีแพทย์ที่เก่งเทียบเท่าหรือมากกว่าท่านมา ทำให้ศูนย์นี้ดำรงต่อไปได้
ค่ะ
ไม่งั้นอนาคตใครจะดูแลคนไข้ล่ะครับดังนั้นเนี่ยการที่ทำให้เกิดความเป็นศูนย์ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนร่วมกับเกิดองค์ความรู้ของด้านศึกษางานวิจัย
อืม
อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นศูนย์ความเป็นเลิศอย่างแท้จริง
อืม
ดังนั้นนโยบายที่ตั้งตรงนี้ขึ้นมาก็คือทำให้ศิริราชเนี่ยสร้างศูนย์ความเป็นเลิศที่เป็นศูนย์ต้นแบบ
อืม
ทางด้านการให้การรักษาสุขภาพ
อืม
ผู้ป่วย
ค่ะ
อย่างแท้จริงและยั่งยืนอันนี้คือเรียกว่าเป็น
อืม
keyword เลย
ค่ะ
หรือเป็นหัวใจสำคัญที่คณะเล็งเห็น
อืม
ว่าจากนี้ไป5ปี10ปี15ปีศูนย์ต่างๆพวกนี้ควรจะอยู่ต่อ
อืม
และควรจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆทัดเทียมนานาชาติ ครับ
อืม แล้วอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะผลักดันให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างแรกเลยไหมคะใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องครับอันนี้เป็นนโยบายของ ผู้บริหารยุคที่แล้วรวมทั้งท่านคณบดียุคนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ ค่ะ
ท่านถึงได้ตั้ง ฝ่ายนี้ขึ้นมาแล้วตั้งผมขึ้นมาเป็นรองคณบดีเพราะว่าท่านเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ครับว่าจะต้องผลักดันให้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ทำอะไรก็ตามที่ขับเคลื่อนละ
ค่ะ
ใน4 ปีที่ผ่านมาในงานนี้เนี่ยผมอาจจะขับเคลื่อนภายในองค์กร
อืมค่ะ
ภายในคณะเรา
ค่ะ
แต่ตั้งแต่รับงานมาเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
เราได้มีการเรียกว่าไปสร้างความร่วมมือ
อืม
กับองค์กรภายนอกตอนนี้เราได้ไปคุยกับสรพ
ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นเรียกว่าสถานพยาบาลสถานศูนย์ที่ดูแลเรื่องของพัฒนาคุณภาพของประเทศเราได้ไปคุยกับคณะอื่นๆ
ค่ะ อืม
ของมหาวิทยาลัยอื่นๆ
อ
เพื่อืทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถาบันนั้นกับศูนย์ของเรา
ม อืม
ครับ ถามยาวๆนะครับผมขอจิบก่อน
อาค่ะ
มีศูนย์ความเป็นเลิศ มีเยอะไหมคะหรือว่ามีจำนวนประมาณเท่าไหร่อย่างไร
อ๋อครับตลอด ตั้งแต่ทำมา4 ปีนะครับจนมายุคนี้ที่ตั้งออกมาเป็นรองคณบดีถ้านับทั้งหมดเลยเนี่ยครับตอนแรกสุดเลยเรามี12ศูนย์
อืม
แล้วก็กระเถิบขึ้นมาเป็น15ศูนย์ณวันนี้เป็น17 ศูนย์
อืม โอ้
ที่จำนวนเยอะตรงนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากเราได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าเรามีอาจารย์เก่งๆเรามีเรื่องของการให้การดูแลรักษา
อืม ค่ะ
คนไข้ทุกโรคทุกระดับดังนั้นเนี่ยเราเลยมีศูนย์ค่อนข้างมาก
ค่ะอืม
ดังนั้นเนี่ยจำนวนตรงนี้เนี่ยก็เยอะพอควร
อืม
แต่ความเยอะมันก็ทำให้หน่วยงานเราก็จะค่อนข้างงานหนัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเข้าศูนย์เราต้องเรียกว่าดูแล17ศูนย์
ใช่
แต่ว่ามันเป็นการดูแลที่เรารู้สึกไม่เหนื่อย
อื
เพราะว่าศูนย์ถ้าขับเคลื่อนกับเราไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะไปได้เร็วครับ
ม อื
ดังนั้นเนี่ย
ม
เราถึงมีมอตโต้ที่ว่าถ้ามันมีการ together is power
อื ม นี่แหละที่อาจารย์บอกบูรณาการนั่นเองอา
ใช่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 
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีท่านที่ฟังอยู่อย่างเงี้ยค่ะสนใจอยากจะทำ center ของตัวเองค่ะพัฒนาตัวเองให้กลายมาเป็นศูนย์ความเป็นเลิศขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะจะมีช่องทางแนะนำได้อย่างไรไหมคะ
อ๋อครับนี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า ทุกท่านเนี่ยอยากจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็น Center of Excellence
อืม
แต่ยังลำพังความเก่งของบุคคลไม่กี่คนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
ที่จะเรียกว่าเป็นศูนย์ขึ้นมา
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่าเป็น criteria หรือว่าเป็นเรียกว่าข้อกำหนดที่จะพร้อมจะเข้าศูนย์หรือเปล่า
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าตอนที่ท่านยังไม่ได้สามารถเข้าขึ้นมาเป็นศูนย์ Excellence ได้เนี่ยเราเรียกชื่อย่อนะครับว่า COE
อาค่ะ
Center of Excellence ถ้ายังไม่ถึงเลเวลที่ท่านเป็น COE เนี่ยเราก็จะมีวิธีการที่จะไปช่วยแนะนำว่าท่านหรืออาจารย์ที่ดูแล
อืม
การรักษาในโรคนั้นๆอยากจะเป็นเนี่ยควรทำอย่างไร
อืม
จะเห็นว่าเราเน้นเรื่องของการเป็นทีม
ค่ะ
ดังนั้นความเก่งมาที่หนึ่งแต่อย่างที่สองคืออาจารย์จะต้องมีเรียกว่าทีมเวิร์กนะครับเช่นพยาบาลเภสัช
อืม อืม
นะครับและอื่นๆอีกที่ว่าทำงานอย่างเป็นเชิงระบบ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน
อืมอืม
มีอะไรพวกนี้ดังนั้นศูนย์ที่แค่ริเริ่มอยากจะเป็น COE แล้วแค่นี้ก็ดีแล้วถูกไหมฮะแค่นี้ก็เหลือเหมือนกับว่าเราเริ่ม
อยากเป็นเลย <laughs> อืมจริงค่ะ
initiate
อืม
เริ่มที่อยากว่าเอ้ยอยากเป็น
อืมอืม
แค่นี้พวกเรา happy ละเดี๋ยวเราจะมีทีมที่เข้าไปช่วยคุยกับอาจารย์ว่าเอ้ยอาจารย์น่าจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับ
งั้นอย่างนี้ต่อไปก็จะไม่มีแล้ว17จะมีมากกว่านี้เพิ่มขึ้นไป
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็เรามองว่าอย่างนั้นถ้ายิ่งทุกอันเนี่ยครับถ้านึกภาพนะครับสมมุติทั้งหมดเนี่ยมันมีเท่ากับจำนวนหนึ่งแล้วตอนนี้เราทำได้ส่วนหนึ่ง
เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันทำได้เรียกว่าคนไข้มาหาโรงพยาบาลศิริราชไม่ว่าระดับไหน
อืม
สามารถได้รับการบริการที่ส่งมอบจากทีมแพทย์พยาบาลด้วยความเป็นเลิศให้เขา
ค่ะ
ครบทั้งหมด
อืม
นึกภาพนะครับ
นึกว่าค่ะ
ศิริราชจะเป็นยังไง มันควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะ
จริง
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าประชาชนคนไทยเนี่ย
อืม
ควรได้รับการบริการที่ เป็นเลิศ
อืม
ไม่ว่าท่านจะใช้สิทธิ์อะไรมาก็ตาม
อืม
อันนี้คือ เรียกว่าปรัชญาหลัก
ค่ะ
ของเราเลยนะ
ค่ะ
ที่คณะเราอะอยากส่งมอบสิ่งที่เป็นเลิศที่สุด
อืม
เราไม่มองเลยนะครับว่าสิทธิ์ท่านจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ได้ขึ้นมาเนี่ยทั้ง
อืม
คณะเราน่าจะยกระดับเทียบเท่ามาตรฐานสากล
อืม
ถูกไหมฮะ
จริงค่ะอาจารย์ แล้วอย่างนี้ค่ะอาจารย์พอพูดถึงในเรื่องอนาคตกันบ้างอาจารย์มองภาพศิริราชของเราในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือตอนนี้เราต้องเรียนก่อนนะครับว่าเรามาถึงที่135ปี
อืม
135 ปีเนี่ยเป็นอะไรที่อาจารย์ผู้ใหญ่บุคลากรของศิริราช ทุกคนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสั่งสมไว้นาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้เกิดเรียกว่าแข็งแรงถึงปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามเราหนีไม่พ้นนะครับ โลกเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ดิจิทัลละ
อืมค่ะ
จะมาโรงพยาบาลก็กดกดกดใช่ไหมฮะ
อืมใช่
ใช่
ไม่ต้องมาอะไรละเพราะฉะนั้นในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ผมว่าข้อแรกเราต้องวิ่งตามทันกับเทคโนโลยี
อืม อืม
โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการแพทย์
อืม
คุณต่ายคุณมิ่งเห็นไหมฮะว่าเดี๋ยวนี้มีหมอทางไลน์เยอะแยะ
อาใช่
ใช
มีหมอ่ที่ส่งมาเยอะแยะ
ใช่
เราจะต้องทำตรงนี้ให้เรียกว่า ส่งมอบอะไรที่มันถูกต้อง
อืม ใช่
แล้วก็เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ดังนั้นอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมมองว่า ศูนย์ต่างๆทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันจะเป็นดิจิทัลมากขึ้น
อืม
มันจะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย ตรงกับที่ท่านคณบดีมองเลยว่าเราจะต้องมีคำว่า innovation เข้ามา
อืม
ดังนั้นตอนนี้เราพยายามจะทำไงก็ตามให้ศูนย์ต่างๆเหล่านี้ที่ท่านมีความเก่งเนี่ย
อืม
ท่านจะต้องเก่งด้วยการที่ไปพร้อมกันกับ
เทคโนโลยีอืม
เทคโนโลยี อีกหน่อยครับอยู่บ้าน ท่านอาจจะได้รับการดูแลรักษาเหมือนกับมาโรงพยาบาล
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ การส่งมอบยาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมีอะไรที่เรียกว่าทั้งสื่อทุกชนิดเลย
อืม อืม
ที่เราส่งมอบไปการดูแลรักษาเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็น more digitize มากขึ้นนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมัน ผมมองว่าเราหนีไม่พ้น
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราไปเล่นสู้กับเด็ก ให้เขาค้นอะไรเนี่ยผมท้าเลย
อืม <chuckles> อืม
เราแพ้แน่ๆ
อืมจริง
เพราะเขาเร็วครับ
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นอีก10 ปีข้างหน้าคนยุคนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาไม่รอครับเพราะเขาเป็นคนวัยที่ต้องการความรวดเร็ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยศูนย์ต่างๆก็จะต้องพัฒนา
ค่ะ
ขึ้นมา
ค่ะ
เร็ว
ค่ะ
และมาตรฐาน
อืม
ที่ตอบโจทย์ของผู้มารับบริการ ดังนั้นตอนนี้เรามุ่งเน้นเลยว่าเราจะลีดศูนย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้ขึ้นมาเป็นแบบสากลมากขึ้น
อืม
อันนี้ในมุมมองผมนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าจะต้องพัฒนาความเป็นเลิศเนี่ยให้เท่าทันเทคโนโลยีด้วย
ใช่
อืมค่ะทีนี้คำถามเราก็ค่อนข้างเข้มข้นนะคะตามระดับคนคุณภาพ
เหมือนชาเลยฮะ
<laughs>
ชาเข้มมาก
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเชิญรับประทานขนมก่อนได้ค่ะอาจารย์
ครับ
อันนี้เป็นรสชาติอะไร
อันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ
อืม
ของสองท่านเป็นส้มใช่ไหมฮะ
ส้มค่ะ
ส้มค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ เชิญถามได้เลยครับ คุยกันนะครับ
ได้ ทีนี้ ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดีกว่าเรามาชิมขนมแล้วนะคะก็อยากจะถามอาจารย์ถึงเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ
อืม
ของอาจารย์หรือว่าเวลาว่างอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีแบบ ไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง
เอาจริงๆเลยนะครับ
อืม
เวลาว่างเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
อืม
ค่อนข้างน้อย แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ย ส่วนตัวผมก็จะให้เวลากับครอบครัว
อืม
เพราะว่าแทบจะทำงานเกือบจะครบ7วันแล้วล่ะ แต่ก็จะเหลือสแปร์ไว้สักวันหนึ่งก็ไปรีแลกซ์ทานข้าวข้างนอกกับที่บ้าน
อืม
ไปเที่ยวอะไรที่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาเวลาออกกำลังกาย
อื
อืม
ม
บางครั้งก็
ดีค่ะ
เราคงคือไม่ใช่เราอะผมเองผมไม่มีเวลาไปว่ายน้ำไปจ็อกกิ้งไปอะไรเนี้ยก็จะใช้ดูจาก
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็จะมี ยูทูบเบอร์ที่เขาสอนเต้นอะไรเนี้ยก็กับภรรยา
ค่ะ <chuckles> อ๋อ
เต้น
กับลูกก็เต้นนะครับ
เพลงแนวไหนคะอาจารย์
ค่ะ
ก็ที่ตอนนี้ที่ดังๆอยู่อะครับแต่ของผมเนี่ยจะดูของทางเกาหลี
ค่ะ อืม
อา
ชื่อ
K-pop
ไม่ใช่เต้นออกกำลังกาย
แอโรบิก อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
นำโดยคุณครูเกาหลี
ใช่เ
อ
อื
พราะว่า
า
ม
เคล็ดลับเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นครูไทยที่ดังๆอยู่เนี้ยไม่เอ่ยนามนะฮะ
อาค่ะ
ท่านจะเร่งแล้วเราฟังรู้เรื่องไงเราจะเหนื่อย
อาๆๆ <chuckles>
ผมฟังเกาหลีนะเพลงจะเพราะแล้วพูดก็ไม่รู้เรื่องแต่เราดูท่าเอาก็เลยออกกำลังกายอย่างนั้นเพื่อให้โหแต่30นาทีนี่เอาเรื่องนะฮะ
อืม <chuckles> เออ อาค่ะ อาค่ะ
เอาเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าทำเสร็จแล้วมันจะ เหงื่อเต็มตัวแล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือพักผ่อนนอน
อืมอืมค่ะ <chuckles> โอเคอันนี้เข้าใจ <chuckles> อาค่ะเหมือนค่ะ
ใช่เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน
แล้วนอกจากแอโรบิกอาจารย์มีกีฬาอื่นที่ชื่นชอบไหมคะ
ถ้าสารภาพเลยไม่ค่อยได้
ไม่มี ไม่อา
ออกได้มีเวลาเล่นเลยครับ
โอเคอย่างน้อยได้แอโรบิกก็ยังดี
ใช่ใช่
ค่ะก็คืออาจารย์ทำงานด้วยคุณภาพด้วยแล้วก็แบ่งเวลาส่วนตัวดูแลตัวเองด้วย
<chuckles> อืม
แต่อยากให้ผู้ฟังอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
<laughs> อยาก
<chuckles> อา
ท่านควรหาเวลาออกกำลังกาย
ๆอา
ท่านควรจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นหน่อยใช่
อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ด้วยงานที่อาจารย์ทำอะค่ะฟังดูก็คือเหมือนเป็นเรื่องของงานคุณภาพใช่ไหมคะเป็นการพัฒนาคุณภาพเชื่อว่าน่าจะต้องเจอแบบ
ฮะ
ปัญหาหนักบ้างหรือว่าอุปสรรคบ้างอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีหลักการหรือว่าแนวคิดที่จะแบบผ่านปัญหายากๆอย่างงั้นไปได้ยังไงบ้างอะคะ
คือเรียนตรงๆนะครับตอนเกริ่นตอนช่วงต้นรายการถ้าทุกคนฟังเนี่ยจะเห็นว่างานผมเนี่ยเป็นงาน integration
อืม
การที่เราเอาคน2คน3คน4คน
อืม
มาทำงาน integrate กันเนี่ย ยากนะครับ ยากทุกคนเนี่ย มี comfort zone
อืม
อืม
ในเรื่องของการวิธีการทำงานอยู่
อืม ใช่
เราจะเอาส่วนงานหนึ่งกับอีกส่วนงานหนึ่งเนี่ยมันทำงานประสานกันเนี่ย
อืม
ยากมาก
อืม
อืม
ยากจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเคล็ดลับของผมเนี่ย ผมไปศึกษามาแล้วผมไปเจออันหนึ่งที่ผมชอบมาก คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้ คนที่เราต้องการให้เขามาร่วมเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่ง
อืม
ของสิ่งที่จะต้องร่วมเนี่ย เมื่อไหร่เขารู้สึกว่าเขามี เรียกว่า mindset หรือความคิดที่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเขาเป็นส่วนหนึ่งของ บริบทนี้
ค่ะ
เขาถึงจะร่วมได้อย่างเต็มที่
จะอืม
เราจะต้องคุยกับเขาในการที่เขามีความรู้สึกของความเป็น owner ดังนั้นสิ่งที่ตอนนี้พยายามทำที่สุดเลยก็คือว่า เราไม่ได้ไปกำหนด
อืม
เราไม่ได้ไปบอกให้เขาทำนู่นทำนี่ เขาควรจะเป็นคนที่บอกตัวเองว่าเขาควรทำอะไร
อื ม
เขาควรจะยังไงเราแค่บอกแนะนิดนึงอาจารย์ทำอย่างนี้ไหม
อืม
คือบางทีอาจารย์ไม่เห็นว่ามันมี option อื่นหรือ choice อื่นๆเราก็จะใช้วิธีกลยุทธ์อย่างนี้ครับว่าอาจารย์ผมมี
ค่ะ อืม
กลยุทธ์อย่างนี้นะ
อืม
มี choice อย่างนี้นะอาจารย์สนใจไหมถ้าอาจารย์สนใจผมจะแนะให้อย่างนี้แหละครับสุดท้ายเนี่ยตลอด4ปีเนี่ยเชื่อไหมครับช่วงแรกๆที่ผมทำงานด้านนี้เนี่ยโอ้โหศูนย์นี่เรียกว่า
อืม มัน
เกิดแรงต่อต้านค่อนข้างเยอะ
อาๆๆ
อาเข้าใจ
แต่สิ่งที่ทำให้ผมขับเคลื่อนได้แล้วมีกำลังต่อได้เลยก็คือพอเข้าล่วงปีที่2ปีที่3ปีที่4 ศูนย์เริ่มเรียกว่า
อืม
เฮ้ยเริ่มแบบเข้าใจ
อืม
ศูนย์รู้สึกว่ามีอาจารย์ประธานศูนย์อาจารย์แพทย์นี่แหละครับ
อืม
ที่เป็นประธานศูนย์มาบอกผมเลยบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้ทีมอาจารย์มาช่วยผมตืดๆผมคงไม่ได้ตืดๆอย่างเงี้ยเฮ้ยผมฟังแล้วแบบ
อืม อืมอืม
มันแบบแทบจะหายเหนื่อยแปลว่าอาจารย์
อืมอืม
เรียกว่า ปิ๊งละว่าแบบนี้คือใช่อาจารย์บอกว่าถ้าผมไม่ได้มีการคุยร่วมกับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ผมยังเข้าใจอยู่เลยครับว่าคนไข้ผมถูกส่งไปทำอย่างนู้นอย่างนี้
อืม อืม
แค่อย่างนี้ผมมีความรู้สึกว่าแค่นี้ผมบรรลุละ
อืม
แค่นี้มันเกิดเรียกว่าการทำงานเรียกว่าประสานงานเต็มที่ และแต่ละศูนย์ก็จะเริ่มเรียกว่า เข้าใจมากขึ้นพอเข้าใจมากขึ้นปุ๊บศูนย์อื่นๆก็หันมาเอาง่ายๆนะครับผมบอกว่าทุกศูนย์ต้องมีแผนกลยุทธ์
อืม
บางศูนย์ก็บอกมีไปทำไม
อืม
ไม่เข้าใจได้ประโยชน์อะไรแต่พอศูนย์ที่เขา
อืม
success ขึ้นมายกระดับขึ้นมาได้เนี่ยเขาเข้าใจและเขาเห็นต้นแบบตัวอย่างที่ทำ
อืม
หลายศูนย์มาบอกผมเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมขอนัดทำกลยุทธ์นะครับ
อ๋
อ
แค่อย่างนี้มัน
ืมอืม
อ
ทำให้เราเรียกว่ามาเติมน้ำหล่อเลี้ยงให้กับทีมเรานะเราก็รู้สึกเรา
อาค่ะ อืม
happy เรารู้สึกว่าศูนย์เนี่ยเข้าใจละ
อืม
แล้วจากนี้มันเลยเกิด12 15 17จำนวนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆยังมีศูนย์ที่กำลังฟูมฟักอยู่
อืม อืมค่ะ
ดังนั้นตรงนี้มันเป็นอะไร ที่เป็นอยากจะฝากท่านผู้ชมจริงๆว่า เราต้องใช้เวลาด้วย
อืม
เราต้องให้เวลาเขาเข้าใจด้วย
ค่ะ
เราจะไปบังคับบีบเรียกว่าบอกเลยเนี่ยแล้วศูนย์ยังไม่กระจ่างเองเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืน
อืม
ดังนั้นทีมผมเนี่ยทีมศูนย์ บูรณาการศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ยครับฝ่ายเราเนี่ยเราเลยเรียกทีมเราเป็นทีม SET SET SET
ค่ะ
SET ย่อมาจาก Sustainability
อืม
Excellence Together
อืม
เราให้คำนิยามว่าเราต้องการให้คุณเกิดความเป็น ศูนย์ความเป็นเลิศแบบยั่งยืน
อาค่ะ
Together คือ
ด้วยกัน
ร่วมกัน
อืมค่ะ พอฟังแล้วก็จะแบบ
มันดูเข้มข้นเกินไปไหมฮะเนี่ย
อืมไม่ค่ะแต่ว่าก็คือเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ไม่นะครับโอเค
ใช่นึก
เลยว่าทำไม
โอเค
ภาพตามได้
อาจารย์ถึงต้องเป็นรองคณบดี
ใช่ใช่
ฝ่ายบูรณาการศูนย์ความเป็นเลิศ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์สุดท้ายนี้แล้วค่ะอาจารย์
สุดท้ายเลยเหรอครับ
สุดท้ายแล้วค่ะเพลิน
อ๋อ
<laughs> คุยกันเพลินค่ะอาจารย์อยากฝากอะไรถึงชาวศิริราชบ้างไหมคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เราอยู่ร่วมกันมาในชาวศิริราชเนี่ยศิริราชเรามีความเรียกว่าผูกพันกันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ อืม
จริงๆครับถึงเราไม่รู้จักกันแต่พอรู้ว่าอยู่ศิริราชด้วยกันเนี่ยเรามีอะไรที่มันเป็น
อืม
เรียกว่า DNA กันแบบลิงก์กันนิดๆนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น ข้อดีเป็นคุณสมบัติที่เราบางคนอาจจะฉันไม่แต่วันหนึ่งนะครับท่านจะรู้สึกว่ามันมีนั้นจริงๆ
อืม
ดังนั้นที่อยากจะฝากชาวศิริราชเลยก็คือว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีตรงนั้นเรายังไม่รู้ตัวหรอกว่าเรามี
อืม
แต่เวลาเราทำงานร่วมกันเนี่ย ขอให้ใช้ตรงนั้นเนี่ยพยายามดึงตรงนั้นขึ้นมาในตัวเราขึ้นมา
อืม
ถ้าเราตรงนั้นเนี่ยมาประสานกันทำงานร่วมกันเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราจะทำให้องค์กรเราเนี่ยขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นเลิศได้จริงๆเนี่ย
อืม
จุดประสงค์หลักนะครับเราเป็นองค์กรที่เราต้องการช่วยเหลือผู้ป่วย
อืม
ดังนั้นนะผมมองว่าตอนนี้มันมีโรคแปลกๆเยอะโควิดก็เพิ่งจะซาไปดังนั้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นอะไรที่อยากจะฝากกับชาวศิริราชทุกคนเลย
อืม อืม
ว่าท่านมี DNA ในศิริราชในตัวอยู่เนี่ย DNA ศิริราชในตัวอยู่ไม่มากก็น้อย
อืม
ท่านปฏิเสธไม่ออกหรอกครับว่าท่านมีดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยท่านควรจะหยิบยกตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มาจูนร่วมกัน มา integrate กัน
อืม
สมกับหน่วยงานผมนะฮะ
อืม
ที่เราว่าเป็นศูนย์บูรณาการ
บูรณาการ
อยากให้ชาวศิริราชเนี่ยทำงานกันแบบบูรณาการมากขึ้นทำงานกันเรียกว่าไม่ใช่
ค่ะ อืม
ศิลปินเดี่ยว
อืม
นะครับเราต้องเป็นทีมเราต้องเป็นอะไรที่ร่วมกัน ผมก็ถึงบอกว่า together is power
อืม
ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยมันเป็นพลังมหาศาล
อืม
ที่เราจะช่วยกัน เดินคนเดียวมันไม่มีใครมองรอบทิศอื่นให้เราหรอกครับถ้าเดินกันไปกลุ่มเป็นก้อนไปร่วมกันเนี่ย
อืม อืม อืม
หลายๆคนช่วยกันมอง แกปต่างๆปัญหาต่างๆมันช่วยกันเห็นอุ้ยมันแก้เร็ว
อืม อืมใช่
แล้วร่วมพลังกันเนี่ยสุดยอดครับ
อืม
หนูขอจับมืออาจารย์หน่อย
<laughs> ทำไมมือเย็นอย่างไรครับ
<laughs> ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่
ฟังแล้วรู้สึก
อืม
มีพลัง
จริงๆครับจริงๆจริงๆอันนี้
ใช่ ได้รับพลัง
ใช่ครับอยากฝากจริงๆอันนี้ฝากด้วยจากใจเลยครับ
ได้ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เชื่อว่า เราก็เห็นภาพนะคะของศูนย์ความเป็นเลิศของคณะของเรามากมากมากเลยนะคะก็อยากจะขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษร
อืม
รองคณบดีฝ่ายบูรณาการศูนย์ความเป็นเลิศคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ชวนมาทาน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ <laughs> ขนม <laughs> ค่ะอาจารย์
ขนมอร่อยๆและจิบน้ำชากันนะครับ
ค่ะหากชาวศิริราชนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยอยากจะฝากถึงผู้บริหารคณะนะคะสามารถส่งคำถามมาได้ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะและกลับมาพบกับรายการ High Tea with Executive ได้ใหม่ในตอนหน้าซึ่งจะเป็นใครต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ